นี่คือภาพบรรยากาศของขุนพลกิเลนผยองของเราที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ณ เวลานี้พวกเขาได้มาซ้อมที่สนามแข่งขันจริงของสโมสรขอนแก่น FC ครับ ซึ่งบรรยากาศการซ้อมนั้นก็เป็นไปอย่างครื้นเครงฮะ ไม่เครียดครับ ค่อนข้างที่จะออกทางรีแลกซ์มากกว่า เพราะในส่วนของแท็กติกต่างๆนั้นก็ซ้อมมาแล้วตั้งแต่ที่อยู่กรุงเทพแล้วล่ะครับ ทีมเมืองทองของเรายังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายวิรุธกาเย่ม แล้วก็ PS พลวัตวังกาห้านะฮะ มีอาการบาดเจ็บหนักพอสมควรต้องรอเช็คอาการนะฮะ ซึ่งเกมนัดนี้ลงเล่นไม่ได้อย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับ กุนซือใหญ่นะฮะ ร็อบบี้ฟาวเลอร์ดีกว่าครับ ถึงสภาพอากาศ สภาพความพร้อมของทีม ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ พี่พอใจสนามพอใจอากาศแล้วก็ บรรยากาศในทีมไหมวันนี้
Are you pleased with the pitch condition and the weather condition and the team?
I think that's one thing you'll probably never you'll never hear me complaining about the pitch, because as much as it's not great, it's the same for both sides. So both teams have got to play on the pitch, and if you're looking for excuses, then <laughs> I prefer to look at others.
ผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนเลยทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเขามีวิธีการมีตัวผู้เล่นทดแทนในใจที่จะเอา3คะแนนพรุ่งนี้ใช่ไหม
Many players injury. How could you solve these problems and get 3 points tomorrow?
Well, I think in football, regardless of whatever level you're playing at, you've got a little squad. Then throughout the season, you're going to get injuries, and I think it's just up to the players who come in and do the job for the injured players to try and make it as easy for myself, the manager and the coaches to try and leave them out. So it's going to be difficult, but I'm sure we've got players who will fill in the boots.
สุดท้ายฮะพรุ่งนี้จะมีกองเชียร์แบบรอบเต็มไปหมดเลยอยากจะเชิญชวนอะไรกองเชียร์จังหวัดขอนแก่นและเมืองทองฮะ
Tomorrow will be full house around here. Fans will be fully attendance and for what are you gonna say to them for the match tomorrow with the two fans?
Well, listen, I mean, we're coming here to do a job, and we're going to try and, <laughs> we're going to try and win the game and get the 3 points, because as much as Khon Kaen need it, because obviously they're fighting relegation, I think we're fighting, to try and get high up in that table we can. So we can just guarantee the players, the crowd that will be coming here to try to win the game, and it's going to be tough for us because I don't think there's any easy games, but you know, we'll be giving it a good shot.
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะก็
อา
ถึงแม้ ก็ดูเหมือนจะเรียบก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็สนามฟุตบอลมันก็เขาก็เล่นเราก็เล่นเหมือนกันมันก็ไม่มีความแตกต่างอะไรมากมายครับ
อืม ครับอากาศอะ
ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเย็นสบายๆไม่เย็นมากไม่
เออเหมาะกับการเล่นฟุตบอล
ก็เหมาะครับก็เหมาะหมดอะคือจะร้อนจะเย็นจะหนาวพวกผมก็ต้องเล่นมันเป็นเกมกีฬาที่เราต้องเล่นอยู่ท่ามกลางภูมิประเทศของแต่ละประเทศอยู่
อืม อืม ครับกองเชียร์เข้ามาเต็มความจุกดดันไหม
ก็ไม่มีอะไรน่ากดดันละสำหรับนักฟุตบอลเมืองทองก็ที่รู้อยู่อันนี้ก็ยิ่งเป็นเว็บของสโมสรก็น่าจะรู้อยู่นักฟุตบอลเมืองทองแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในการเล่นท่ามกลางแฟนบอลที่เยอะ
เออ ครับ เออ เออ อา ครับ เออ
ท่ามกลาง อะไรหลายๆอย่างทั้งเรื่องกรรมการเรื่องอะไรคือตอนนี้นักฟุตบอลเมืองทอง คือหลายๆคนก็พูดว่านักฟุตบอลเมืองทองค่อนข้างจะเป็นอาชีพเพราะว่าพอเข้าไปเราเข้าไปพูดเราเข้าไปอะไรกับกรรมการเราไม่ได้ไปเถียงคือถ้าทุกคนวิ่งเข้าไปโอเคเข้าไปเถียงแต่มันไม่ใช่แล้วตอนนี้ทุกคนนักเมืองทองเข้าไปหากรรมการเพราะว่าอยากจะรู้จุดประสงค์ที่คุณเป่าอย่างนี้เพราะอะไรอยากรู้สาเหตุเฉยๆ
ครับ อืม อืม
ไม่ได้เข้าไปประท้วงไม่ได้เข้าไปด่าอะไรทั้งนั้นเพราะว่านักฟุตบอลเมืองทองค่อนข้างที่ จะรู้แล้ว
อืม
ว่า เราไปด่ากรรมการเราไปว่ากรรมการก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนคำตัดสินอะไรแล้วเราไปเล่นบอลถ้วยของเอเชียมา2ปีแล้วกรรมการค่อนข้างที่จะมีบทบาท
อืม ครับ
กับเจ้าบ้านมากแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ผมว่าเขาก็คงเป่าเป็นกลางแหละฟุตบอลมันไม่มีอะไรจะเกิด
อืม
ขึ้นนอกจากคำว่าแพ้ชนะแล้วก็เสมอละ
สุดท้ายครับคืนนี้ฮะเดี๋ยวหลายๆคนคงจะได้ชมคลิปพี่เอ Crazy Man ฮะแกนนำของกองเชียร์เมืองทองของเราแล้วก็ประมูลเสื้อโอ๊ตไปด้วยจะเข้าพิธีฉลองมงคลสมรสอยากจะอวยพรอะไรพี่เอ Crazy Man บ้างครับ
ครับก็ เกิดมาลูกชายคนหนึ่งก็
เออ
มีอยู่2อย่าง
ครับ
สองสามอย่างที่ต้องทำหนึ่งคือบวชสองคือเกณฑ์ทหารและสามคือการแต่งงานคือชีวิตแต่งงานเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่อะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วแล้วก็อยากจะอวยพรพี่เอเคซี่แมนก็คือ
เออ อื ม
ก็ทำอะไรก็ต้องคิดถึงหัวอกคนที่เราอยู่ด้วยแล้วกันถ้าแล้วยิ่งถ้าพี่มีลูกอะไรเงี้ยก็ต้องคิดอะไรหลายๆอย่างคือตอนนี้เราไม่ได้คิดคนเดียวแล้วก็อยากจะคิดถึงเรื่องทั้งลูกทั้งภรรยาของตัวเองเพราะว่าเราตอนนี้เราไม่ใช่หัวคนไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้ว
เออ อา อืม อืม
เรามีเรือพ่วงเข้ามาด้วยแล้วก็เหมือนผมครับมีเรือพ่วงก็ต้องคิดอะไรแล้วก็ทำงานก็ต้องคิดอะไรหลายๆอย่างการใช้ชีวิตการขับรถหรือว่ามอไซค์หรือว่ารถเก๋งคือตอนนี้มันก็ต้องคิดหลายๆอย่างเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรมันเราไม่ไปชนเขาเขาก็มาชนเราก็
อืม ครับ อา อา
อยากจะอวยพรให้พี่มีความสุขในชีวิตการแต่งงานครับแล้วก็อยากจะให้พี่มีลูกไวๆครับแล้วก็จะได้เผื่อมาเล่นกับซีเกมก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงผู้ชายก็ยินดีด้วยครับยินดีจริงๆครับ
ครับ